ปิ้งย่างเกาหลีหลายๆที่รสชาติไม่เหมือนของเกาหลี
Soft power culture power
ใช่
ทั่วโลกต่างก็ได้แรงบันดาลใจ ร้านอาหารแบบ à la carte จ่ายแบบจานต่อจานกำลังจะตายที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารประเภทบุฟเฟ่กันทั้งนั้นเลย วันนี้ผมจะพาชาวไบรท์ทุกคนมาพบกับร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีพรีเมียมร้านนี้เขามีโปรโมชั่นบ่อยมาก อืมอืมอืมร้อน <laughs> ล่าสุดผมเห็นมีโปรราคาแค่ไม่ถึงสามร้อยบาท
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตเลย
KBBQ มีสาขาอยู่ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเลยใครใกล้ที่ไหนก็ไปแวะได้ วันนี้ผมจะพามาดูที่สาขานวมินทร์มาดูว่าลายบุฟเฟ่ที่นี่เป็นยังไง หมู dry age นี่ไม่แพ้เนื้อ dry age เลยนะ และเดี๋ยวจะมี trick การกินอาหารเกาหลีให้อร่อยในแบบฉบับของคนเกาหลีมาฝากด้วย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปด้วยกันครับกับผม Kael Walker ยูทูบเบอร์หิวโซ
Cause my heart is burning, burning.